ตุ๊กตาทองครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมมา
จะเปิ้ลก่อนจะเปิ้ล
งานตุ๊กตาทองนะครับ วันนี้
เอาพร้อมเมื่อไหร่คุณบอกก็ได้ดิคุณจะไป
เดี๋ยวดิให้เขา
เล่นดิ เอาทีเดียวเลย
ไม่เอาจริงๆเอาจริงไม่
อืม
ผมดาวร้ายยอดเยี่ยมของฉลองเนี่ย
เออ
จะไปหัวเราะ
ยืนไม่ได้
ถือให้ดีๆ
รู้แล้วจะไปเล่นเลย
มันยืนแล้วมุมมันไม่
ไม่ได้ได้
แล้วต้องยืนคุณต้องยืนได้ไหมล่ะเอาไม่ได้
ไม่ใช่มุมมันไม่ได้
เอาโอเค
เอาให้มันดี
ครับ สวัสดีครับผม
หนึ่งสอง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมารายงานข่าวนะครับ วันนี้รางวัลตุ๊กตาทอง วันนี้ เป็นเกียรติมากนะครับ วันนี้พี่ตั้มเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านชาตรีศรียภัยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย แล้วก็อาจารย์สมมาตรนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ย เป็น ละครเนี่ยจากของคุณอาฉลองพอดีวิจิตรตั้งแต่เริ่ม แรกเลยนะฮะ เป็นละครเรื่องชุมแพ เนี่ยผมรับเป็นตำรวจ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เล่นเป็นตำรวจทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นชุมแพทองเก้าเสาห้า พ่อตาปืนโต แต่ตอนหลังเนี่ยอาหลองเนี่ยคุณอาฉลองพอดีวิจิตรเนี่ยคุณพ่อเนี่ย บอกเฮ้ย มึงเล่นเป็นตำรวจมาตั้งหลายเรื่องแล้วเอาลองพลิกบทบาทสักทีดิมาเป็นผู้ร้าย ละครเรื่องแรกเลยนะฮะที่เรตติ้งสูงที่สุดของช่องเจ็ดสีก็คือ ทองสิบ ทองสิบเนี่ยผมเล่นเป็นไอ้เมี่ยง
ครับผม
ไอ้เมี่ยงเนี่ยคือตัวร้ายที่สุดของ ในละครเรื่องนี้
ครับ
คนเนี่ยจะรู้จัก ตั้งแต่ชุมแพแล้วแต่ว่าตั้งแต่ชุมแพเนี่ยผมเล่นเป็นตำรวจพอผมเปลี่ยน character เนี่ยมาเล่นเป็นผู้ร้ายเนี่ย
ครับ
ก็ได้รับ